ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เช้านี้ก็ เรือดักลอบนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ อ่าอยู่กันที่นาบอยนะครับ เจ้าเดิมนะครับ นี่ครับ ได้ปูนะครับ หลายตัวเลยครับ เช้านี้ครับ นี่ แล้วก็มีด้วยนะครับ ในนี้ครับ ในตะกร้าครับ อีกหลายตัวเหมือนกันนะครับ
อ่า ต้องหัวเราะหน่อยด
นี่ครับ
ิ
แล้วก็ยังมีตรงนี้อีกนะครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับนี่ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็น่าจะเกือบกิโลนะครับแปดเก้าขีดนู่นเลยครับ ปูขาวครับตัวใหญ่ แล้วก็มีนี่อีกนะครับ หลายตัวเลยนะครับ ปูไซส์ใหญ่ครับ นี่ครับ